จะมาพูดถึงเรื่องความต่อเนื่องของฟังก์ชันต่อกันนะ ก็คือก่อนอื่นเลยดูบทนิยามของ ความต่อเนื่องก่อน คือมันบอกว่าให้ f เป็นฟังก์ชันซึ่งนิยามบนช่วงเปิด ab โอเคป่ะ แปลว่าบนช่วงเปิด ab อ่ะ f จะมีค่าตลอด โอเคไหมแล้วให้ c อ่ะอยู่ใน ab คือ c เป็นสมาชิกหนึ่งตัวบนช่วงเปิด ab โอเคป่ะ c จะอยู่ไหนก็ได้ในช่วงนี้ ดังนั้นมันบอกว่า จะกล่าวว่า f เป็นฟังก์ชันต่อเนื่องที่ x เท่ากับ c อ่ะก็ต่อเมื่อ ลิมิต ของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ c อ่ะมีค่าเท่ากับ f(x) มีค่าเท่ากับฟังก์ชันของ f ที่จุด c โอเคปะหมายความว่าอะไรหมายความว่า fc อ่ะ ต้องหาค่าได้โอเคปะคือฟังก์ชันของ x ที่จุด c ต้องมีค่า แล้วก็ลิมิตของฟังก์ชันหาค่าได้ ซึ่ง ลิมิต ของฟังก์ชันหาค่าได้หมายความว่าอะไร ตรงนี้มันหมายความว่า อย่างที่เรารู้ใน ที่ผ่านมานะคือ ลิมิตซ้าย ต้องเท่ากับลิมิตขวานั่นเอง โอเคปะคือโดยกล่าว คือ โจทย์มันจะมีได้สองกรณีถูกไหม คือกรณีที่เป็นกราฟกับเป็นรูปฟังก์ชันโอเคปะคือถ้าเป็นกราฟอะง่ายๆเลย เป็นกราฟที่สามารถวาดกราฟได้โดยไม่ต่อแบบต่อเนื่อง คือไม่ต้องมีเกิดการยกปากกาขึ้นนั่นเองโอเคปะคือต้องไม่มีจุดโป่งหรือว่าเรายกปากกาเพื่อไปวาดอีกจุดอื่นโอเคไหมถ้ามีจุดโป่งก็แปลว่าเรายกปากกาแล้วถูกปะ ยกปากกาให้มันโป่ง คือและต้องเน้นนะในช่วงที่เราสนใจด้วย โอเคนะหมายความว่าอะไรหมายความว่าดูนะตัวอย่างถ้าเป็นกราฟ เช่นอย่างนี้ กราฟ อย่างเงี้ยอันนี้คือต่อเนื่องถูกปะเพราะเราพี่วาดจากนี้ถึงนี้โดยไม่ยกปากกาเลย คือมันสามารถต่อเนี่ยมันอาจจะต่อไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย แปลว่าอันเนี้ยต่อเนื่อง โอเคนะ แต่ถ้าเป็นกราฟอย่างนี้ อย่างเงี้ย แล้วจุดโป่ง อันนี้คือไม่ต่อเนื่องถูกปะเพราะพี่ยกปากกาเพื่อวาดจุดโป่งหมายความว่าอะไรหมายความว่าจุดเนี้ยมันไม่ได้ยามที่จุดนี้ไง โอเคไหม สมมติเนี่ยเป็นจุด C แปลว่าเนี่ยมันไม่ต่อเนื่องที่จุด C โอเคปะ แต่ถ้าสมมติมันถามว่าในช่วงเนี้ยช่วง D ถึง E ต่อเนื่องไหมก็คือพิจารณาแค่ช่วงนี้ถูกปะเราก็ปิดที่เหลือคือพิจารณาแค่ช่วงนี้เราสามารถวาดจากจุดนี้ไปถึงจุดนี้ได้โดยไม่ยกปากกาถูกปะแปลว่าต่อเนื่องในช่วงนี้ ในช่วง D E โอเคปะแต่ถ้าถามว่าตลอดเนี่ยต่อเนื่องไหมไม่ถูกปะเพราะว่าเนี่ยมันจุดโป่งที่จุด C แปลว่ากราฟเนี่ยไม่ต่อเนื่อง โอเคไหมหรือเป็นอย่างนี้ นี่ก็คือไม่ต่อเนื่องถูกปะ อย่างที่เราเคยเรียนมาในเทปแรกๆเลยคือ อันเนี้ยลิมิตซ้ายมันสมมติเท่าค่าหนึ่งถูกปะสมมติให้ตรงนี้เป็น L แล้วสมมติให้ตรงนี้เป็น m โอเคปะอย่างเนี้ยคือลิมิต x สมมติให้เป็นจุด c นะ โอเคไหมลิมิต x เข้าใกล้ c ทางฝั่งซ้ายอะลิมิตลบโอเคปะ มีของ f(x) ฟังก์ชัน f(x) นะ มีค่าเท่ากับ L ถูกไหมแต่ลิมิตขวา คือ x เข้าใกล้ c ทางฝั่งบวกอะ มีค่าเป็น m ถูกปะจากลิมิตซ้ายไม่เท่ากับลิมิตขวา L มันไม่เท่ากับ m แปลว่าอันเนี้ยไม่มีลิมิต ถูกไหม อย่างพวกกราฟที่คำตอบแบบไม่มีลิมิตอ่ะอันนั้นคือไม่ต่อเนื่องหมดเลยนะ อันนี้คือเป็นรูปกราฟง่ายๆคือถ้ากราฟมันวาดแบบต่อเนื่องในช่วงที่เราสนใจนะเน้นย้ำว่าคือในช่วงที่เราสนใจด้วย มันจะสามารถวาดโดยไม่ยกปากกาได้แต่ถ้ามีการมีจุดโป่งในกราฟและในช่วงที่เราสนใจพอดีหรือมีการยก เพื่อไปจุดทึบที่อื่นอ่ะคือมันขาดตอนนั่นเองถือว่าไม่ต่อเนื่องโอเคปะ แต่ถ้าเป็นรูปฟังก์ชัน จะต่อเนื่องก็ต่อเมื่อลิมิตซ้ายเท่ากับลิมิตขวา เท่ากับค่าณจุดนั้นโอเคปะลิมิตซ้ายเท่ากับลิมิตขวาก็คือ มีค่าลิมิตถูกไหมเหมือนในเนี่ยหน้าแรกที่เราบอกไป คือลิมิตหาค่าได้ก็คือหมายความว่าลิมิตซ้ายต้องเท่ากับลิมิตขวานั่นเองโอเคปะแล้วมันต้องเท่ากับค่าณจุดนั้นคือแทน c ลงใน f(x) มันจะได้ค่าเท่ากันหมดเลยโอเคไหม มันก็อธิบายจากกราฟแหละ เนี่ย คือถ้ามันเป็นกราฟถูกปะ ถ้ามันเป็นกราฟ สมมตินี้เป็นจุด C นี่เป็นช่วง AB ที่เราสนใจนะ ช่วงที่เราสนใจคือสมมติให้เป็นช่วงแต่ลบ infinity ถึง infinity โอเคปะอันนี้เป็นจุด C ที่เราสนใจ อย่างจุดเนี้ยลิมิตซ้ายก็คือเท่าไหร่ลิมิตซ้ายของ f ณจุด C ก็คือค่านี้ถูกไหมสมมติให้เป็นค่า a ใดๆแล้วกันโอเคปะ ลิมิตซ้าย เข้าใกล้ที่ทางลบของ f(x) อ่ะ ก็เท่ากับ a ถูกไหมซึ่งมันก็เท่ากับลิมิตทางฝั่ง บวกถูกปะ เท่ากับ a แล้วค่า f นะ fc คืออะไรก็คือฟังแทน c ลงใน fx ก็คือ fc ก็คือจุดนี้ถูกไหม มันก็เท่ากับ a เหมือนกัน โทษ โอเคปะแปลว่าอันเนี้ยเป็นกราฟต่อเนื่อง โอเคไหมไม่มีอะไรมากถ้ามันถามว่าต่อเนื่องไหมก็แค่เช็ค ลิมิตซ้ายเช็คลิมิตขวาและเช็คค่า f ณจุดนั้นถ้าเท่ากันหมดเลยก็แปลว่าฟังก์ชันนั้นต่อเนื่อง โอเคปะ ไม่มีอะไร เรื่องความต่อเนื่องก็มีแค่นี้คือแบ่งทั้งสองกรณีคือเป็นเรื่องกราฟกับเป็นฟังก์ชัน ถ้าเป็นกราฟก็คือวาดโดยไม่ยกปากกาในช่วงน่าสนใจ ถ้าเป็นฟังก์ชันก็คือต้องเช็ค 3 ตัว โอเคนะ ซึ่งต่อมา สิ่งที่ต้องระวังเลย สิ่งที่พี่เน้นย้ำคือ เหมือนในที่ผ่านมานะ absolute คือกรณีที่ไม่ค่าสัมบูรณ์อะ absolute อะเราต้องถอดค่าสัมบูรณ์ก่อนโอเคไหมต้องเอาตัว absolute ให้หายไป โดยใช้นิยามของ absolute ก็คือมันจะเท่ากับ absolute ของสามเหลี่ยมอะจะมีค่าเท่ากับสามเหลี่ยม เมื่อตัวมันอะมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์โอเคปะจะเป็นค่าลบของตัวสามเหลี่ยมอะคือเครื่องหมายจะตรงข้ามกับตัวข้างในเมื่อมันน้อยกว่าศูนย์โอเคไหมเพราะเรานิยามค่า absolute คือต้องเป็นบวกเสมอ โอเคนะ ตัวอย่างเลยดูก่อน นี่ ถามว่า f(x) เท่ากับ absolute x บวก1เป็นฟังก์ชันต่อเนื่องที่ x เท่ากับลบ1หรือไม่ มันขาดตอนไปนะ หรือไม่ ก็ทำไง ก็มันเป็นรูปฟังก์ชันถูกปะเป็นฟังก์ชันต้องเช็ค 3 ตัวถูกไหมขั้นแรกต้องเช็ค ลิมิตซ้ายถูกปะลิมิตของ x เข้าใกล้1ลบ1ถูกปะทางลบของฟังก์ชัน f(x) เท่ากับเท่าไหร่ เข้าใกล้1ทางลบแปลว่าอะไร แปลว่าข้างในลิมิต ข้างใน absolute อะโทษทีข้างใน absolute อะคือน้อยกว่าลบ1ถูกปะน้อยกว่าลบ1บวก1มันก็ต้องน้อยกว่า0ถูกไหมเพราะลบ1บวก1ได้0ถ้ามันน้อยกว่าลบ1คือมันลบมากไปอีกอะบวกกันตรงนี้ก็ต้องน้อยกว่า0ดังนั้นค่า f ถอดออกมาก็ต้องเครื่องหมายตรงข้ามกัน สุดท้ายกลายเป็นลบลิมิตของ1เข้าใกล้1ทางลบ ลบ x บวก1ถูกปะอ่ะฮะ ซึ่งก็คือ ลบ ลบ ตรงนี้เป็นลบ1นะลบ1บวก1ก็คือลบ0ก็คือ0ถูกปะแล้วก็ลิมิตลบ1ทางฝั่งบวก f(x) เนี่ยเท่ากับลิมิตของ x เข้าใกล้1ทางฝั่งบวกลบ1ทางฝั่งบวก ซึ่งถ้าเป็นทางฝั่งบวกฝั่งขวาถูกปะคือมันมากกว่าลบ1นิดนึงก็คือเป็นเกือบจะเป็นลบ1คือข้างใน absolute ต้องเป็นค่าบวกถูกไหมดังนั้นเครื่องหมายก็คงเดิมก็คือ x บวก1สุดท้ายก็เป็นลบ1บวก1เท่ากับ0อ้าวทีนี้มันเท่ากันถูกปะทีนี้ค่านี้ก็เท่ากับค่านี้ โอเคไหมแปลว่าลิมิตซ้ายเท่ากับลิมิตขวาแล้วถูกปะทีนี้เราต้องมาเช็คอีกตัวที่3คืออะไร ตัวที่3คือ f ณจุดนั้นถูกปะก็คือ f ณจุดลบ1คือเท่าไหร่ถูกไหมก็แทนค่าไปเลยจาก f(x) ของเราคือ ถูกไหมคือ x บวก1ดังนั้นแทนค่าก็เป็น absolute ของ0ก็คือ0ถูกปะ สุดท้ายจะได้ว่า สรุปคือ ลิมิต x เข้าใกล้1ลบ1ทางฝั่งลบอะ ของ f(x) มันเท่ากับลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้1ลบ1ทางฝั่งบวกถูกปะซึ่งมันเท่ากับ f ลบ1ดังนั้น f(x) สรุปคือก็ต้องสรุปเป็น f(x) ต่อเนื่อง ที่ x เท่ากับลบ1โอเคไหม อย่างข้อนี้มันดีตรงที่ค่าถอด f ออกมาเป็น0มันเท่ากันหมด โอเคไหมเพราะมัน f ของ0ก็คือ0เท่ากันไม่มีลบไม่มีบวก มันเลยต่อเนื่องแต่บางอันมันอาจจะไม่ต่อเนื่องก็ได้ โอเคไหมต้องเช็คดีๆเข้าใจยามของ absolute นะ ซึ่ง เนี่ยเรื่องนี้ก็ เรื่องความต่อเนื่องก็ไม่มีอะไรมาก ซึ่งมันก็ไป พ่วงกับ เรื่องลิมิตครั้งที่แล้วถูกไหม คือ จากเรารู้ว่าลิมิตอ่ะมันกระจายเข้าไปได้ถูกปะ ดังนั้นความต่อเนื่องก็กระจายเข้าไปได้เหมือนกัน ถ้า f ต่อเนื่อง g ต่อเนื่อง โอเคไหมที่บทที่4บอกว่าถ้า f และ g มันต่อเนื่องที่ x เท่ากับ c อ่ะจะได้ว่า ไม่ว่าจะ f บวกลบ g หรือ f คูณกับ g หรือ f ส่วนหารด้วย g อ่ะมันก็จะต่อเนื่องที่ x เท่ากับ c เหมือนกันโอเคไหมถ้ามันต้องการเช็คว่าเนี่ยอันนี้ต่อเนื่องไหมก็คือแค่ไปเช็คว่าตรงนี้ต่อเนื่องไหมตรงนี้ต่อเนื่องไหม โอเคป่ะ ถ้ามันต่อเนื่อง ถ้านี้ต่อเนื่องต่อเนื่องจะบวกลบคูณหารก็ต่อเนื่องกันเหมือนกันหมด โอเคไหม ไม่มีอะไร ซึ่งต่อมา เราจะมาพิจารณาที่ความต่อเนื่องบนช่วง อย่างเมื่อกี้เราพิจารณาบนช่วงเปิด AB ถูกปะก็คืออะไร บนช่วงเปิด AB เราพิจารณาคือ ถ้าต่อเนื่องบนช่วงเปิด AB ก็คือลิมิตซ้าย x เข้าใกล้ c ทางฝั่งซ้ายถูกปะณจุด c อ่ะ ของ fx ต้องเท่ากับลิมิตทางฝั่งขวา ถูกไหมต้องเท่ากับ fc ก็แค่เช็ค3ตัวแต่ถ้ามันเปลี่ยนช่วงมันไม่ใช่ช่วงเปิด AB มันเป็นช่วงปิด A เปิด B อย่างเงี้ย หรือช่วงเปิด A ปิด B หรือช่วงปิด A ปิด B โอเคป่ะก็มี4กรณีถูกไหมอย่างกรณีที่2อ่ะก็ต้องทำกรณีที่1เหมือนเดิมโอเคป่ะเช็ค3ตัวแล้วก็ต้องเช็คเพิ่มคือเช็ค ลิมิตทางฝั่งขวาของ fx มันต้องเท่ากับ fa โอเคป่ะคือแบบถ้าตอนแรกช่วงเปิด AB มันเป็นอย่างนี้ถูกไหม เนี่ย คือมันไม่สนใจ A ไม่สนใจ B ไงมันสนใจแค่เนี่ยช่วงที่มันเป็นเส้นถูกป่ะช่วง AB มันจุดโป่งดังนั้นเราก็ไม่สนใจ AB แต่พอเป็นช่วง ช่วง ปิด A ปั๊บแปลเราสนใจ A ถูกปะเส้นจำนวนมันจะกลายเป็นอย่างนี้แหละที่เราสนใจ นี่แหละถูกไหมแปลว่าเราสนใจจุดนี้ด้วยมันต้องต่อเนื่องที่จุดนี้ด้วยซึ่งต่อเนื่องที่จุดนี้หมายความอะไรหมายความว่า ค่าของมันอะณจุดเนี้ยมันต้องเท่ากับลิมิตทางฝั่งขวาคือประมาณจุดนี้ โอเคปะสนใจเพิ่มคือตรงนี้ แต่ถ้าเป็นช่วงปิดช่วงเปิด A ปิด B ก็คล้ายๆกัน โอเคปะจุดที่ตรงไหนก็สนใจตรงนั้น แต่ต้องอยู่บนเส้นจำนวนก็คือต้องเช็คที่จุด FB มันต้องเท่ากับลิมิตทางฝั่งซ้ายโอเคปะ ฝั่งซ้ายคือเนี่ยมันอยู่บนเส้นที่เราสนใจคือประมาณตรงนี้ โอเคไหมต้องเช็คว่าลิมิตทางฝั่งซ้ายของ fx อะของ f เมื่อ x เข้าใกล้ b ทางฝั่งซ้ายต้องเท่ากับ fb โอเคนะดูบนเส้นจำนวนก็ได้เนี่ยมันอยู่ฝั่งซ้ายเส้นมันอยู่ฝั่งซ้ายของจุดทึบอย่างอันนี้มันอยู่ฝั่งขวาของจุดทึบ โอเคปะแต่ถ้ามันเป็นช่วงปิด A ปิด B ก็คือต้องพิจารณาเหมือนทั้ง2ข้อแล้วข้อ2และข้อ3รวมกันโอเคปะก็ต้องพิจารณากี่จุด5จุด โอเคไหม1 2 3 4 5ก็คือ1บวก2บวก3ขึ้นอยู่กับว่ามันถามว่า มันสนใจในช่วงไหน โอเคปะ ซึ่งไปดูตัวอย่างของ ไอ้เรื่องความต่อเนื่องบนช่วงอะไรก็ได้ ข้อนี้ กำหนดให้ f(x) เป็นฟังก์ชัน เท่ากับ รากที่2 square root ของ9ลบ x กำลัง2จงแสดงว่า f เป็นฟังก์ชันต่อเนื่องบนช่วงปิดลบ3ถึงช่วงปิด3โอเคป่ะเห็นไหมมันเป็นช่วงปิดแล้วถูกป่ะมันคือกรณีไหนกรณีที่4ของเราถูกไหมไปต้องเช็คกี่ช่วงต้องเช็ค3ช่วงถูกป่ะที่ต้องเช็คคือ มีค่า มันมีลิมิตมันมีความต่อเนื่องบนช่วงลบ3ถึง3ถูกไหมก็คือลิมิต x เข้าใกล้ c อ่ะ f x อ่ะ มีลิมิต ถูกปะ แล้วต้องเท่ากับ f ณจุด c ด้วยณจุด c ใดๆโอเคไหมแล้วต้องเช็ค ลิมิตทางฝั่ง ขวาของลบ3ถูกปะเพราะมันเป็นเส้นจำนวน ลบ3ถึง3อย่างนี้ต้องเช็คลิมิตทางฝั่งขวากับลิมิตทางฝั่งซ้ายของ โอเคไหมของ f(x) อ่ะมันต้องเท่ากับ f ลบ3แล้วก็ลิมิตทางฝั่ง ซ้าย ของ3ถูกไหมฝั่งซ้ายของ3ของฟังก์ชัน f(x) ต้องเท่ากับ f 3โอเคปะต้องเช็ค5จุดหลักก็คือ1 2 3ประมาณนี้คือเช็ค1ข้อ1ข้อ2และข้อ3โอเคปะมาเช็คข้อแรกกันก่อน มันไม่บอกว่าจุด C คือจุดไหนถูกไหมมันแค่บอกว่าต่อเนื่องบนช่วงก็แปลว่า C ต้องเป็นจุดไหนก็ได้ที่อยู่ในช่วงลบ3ถึง3ถูกไหม ขั้นแรกก็คือขั้นแรกเลยเราก็คือ ขั้นแรกเลย คือสมมุติ C มากำหนดให้ C เป็นจุดใดๆบนช่วงกำหนดให้ C อ่ะอยู่ใน ช่วง เปิด-3ถึง3โอเคป่ะถ้าเวลาเขียนต้องเขียนเป็นช่วงเปิดก่อนนะเพราะช่วงปิดเราจะแสดงอีก2ข้อไง โอเคป่ะ ให้ c อยู่บนช่วงอันนี้คือสัญลักษณ์ว่าอยู่เป็นสมาชิกในนะ c อยู่บนช่วง-3ถึง3ปั๊บ จะได้ว่า f จะได้ fc อ่ะ เท่ากับ root 9ลบ c กำลัง2ถูกปะ แล้วก็ ลิมิต ของ x เข้าใกล้ c ของฟังก์ชัน f(x) อ่ะ มันคือลิมิต ของ x เข้าใกล้ c ของฟังก์ชัน root 9ลบ x กำลัง2ถูกปะ จากที่เรารู้ทฤษฎีบท ลิมิตสามารถกระจายเข้าใน root ได้ถูกไหมเข้าในรากที่ n ได้ ก็กลายเป็น x เข้าใกล้ c ของ9ลบ x กำลัง2ถูกปะทีนี้ก็แทนค่าเลยแหละกระจายเข้าเนี่ยลิมิตผลลบโอเคปะ ท้ายก็เป็น9ลบ c กำลัง2ถูกไหมซึ่ง สรุปได้ว่า fc เท่ากับลิมิต ถูกปะแปลว่า ต่อเนื่อง บน ช่วง-3ถึง3แต่เป็นช่วงเปิด โอเคไหมก็คือเช็คลิมิตมีลิมิตเท่ากับ fc โอเคป่ะข้อแรกผ่านไปแล้ว ที่ไม่ต้องแยกลิมิตซ้ายลิมิตขวาเพราะอะไรเพราะว่ามันอยู่ในช่วง-3ถึง3อยู่แล้ว โอเคไหมเพราะมันกำลังสองไง-3จะน้อยกว่า-3คือเป็นทางลบยกกำลังสองหรือมากกว่า-3ยกกำลังสองสุดท้ายแล้วมันก็อยู่ใน root โอเคป่ะมันก็มีค่าเท่ากันมีค่าเท่ากับตัวนี้ ต่อมามันต้องการเช็คข้อ2ถูกไหมคือเช็ค ที่จุด-3ว่ามันต่อเนื่องที่จุด-3ไหม ข้อ2คือ ลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้-3ทางฝั่งขวา เท่ากับ f -3 ก็คือทำไงก็คือขั้นแรก ต้องทำจากซ้ายไปขวาถูกปะ ก็คือ ลิมิตของ x เข้าใกล้-3ทางบวก เท่ากับ ลิมิตเข้าใจกระจายเข้าในรูทได้ถูกไหม ก็คือสุดท้ายก็เป็น รูท9ลบลบ3กำลัง2ถูกปะก็เท่ากับ0โอเคปะ ได้ค่ามาแล้วอย่างที่บอกว่า มันแทนค่าเข้าไปในรูทได้มันคืออย่างที่เราบอกในรูทมันต้องมากกว่าเท่ากับ0ถูกปะจากลบ3ฝั่งลบ3ทางฝั่งบวกมันคือน้อยกว่าลบมันคือมากกว่าลบ3ถูกไหมมันคือลบ 2.9999 กว่าดังนั้นกำลัง2ไงมันก็ไม่ถึง9 9ลบอันนี้ไงก็ไม่ น้อยกว่า0โอเคไหมเป็นบวก เลยมีค่าลิมิตทางฝั่งขวาโอเคปะแต่ถ้ามีทางฝั่งซ้ายเนี่ยสมมติต้องทำนะมันไม่มีลิมิตถูกไหมเพราะว่าลิมิตทางฝั่งซ้ายคือ เป็นลบ3จุดกว่าๆยกกำลัง2มันก็มากกว่า9ลบกันก็คือน้อยกว่า0แปลว่าไม่มีค่าถูกไหมแปลว่าลิมิตทางฝั่งซ้ายไม่มีค่าแต่คือกรณีนี้เราสนใจแค่ลิมิตทางฝั่งขวาไงเลยมีค่าเป็น0โอเคปะ ซึ่ง และ f ลบ3อ่ะ มันเท่ากับ ถูกไหมก็เท่ากับ0เหมือนกัน โอเคปะก็แปลว่าแสดง จาก ลิมิตของ x เข้าใกล้ลบ3ทางฝั่งขวา f(x) อ่ะ มันเท่ากับ f ลบ3แสดงว่า ฟังก์ชันเนี่ย f(x) อ่ะ ต่อเนื่องที่จุด x เท่ากับลบ3โอเคป่ะอันนี้คือต่อเนื่องที่เป็นจุดนะที่จุดไม่ใช่เป็นช่วงเปิดแหละอย่างเมื่อกี้คือช่วงเปิดถูกไหมแต่นี่คือต่อเนื่องที่ จุด ต่อมาเราต้องเช็คอันสุดท้ายคือ ตัวนี้ถูกป่ะ อ่าฮะก็ต้องมาเช็คอันสุดท้ายคือมันเข้าใกล้3ทางฝั่งลบไหม อันที่3คือ จะเช็คว่า โอเคป่ะก่อนอื่นก็เช็คจากลิมิตก่อนลิมิต ของ x เข้าใกล้3ทางฝั่งบวก f(x) อ่ะมันเท่ากับ ลิมิตของ โอเคป่ะก็เป็นกระจายลิมิตเข้าในรูทได้ ท้ายก็เป็น9ลบ3กำลัง2เท่ากับ0โอเคไหม แล้วก็ f 3เท่ากับรูท9ลบ0เหมือนกันโอเคป่ะ จาก ลิมิตของ x แสดงว่า f(x) ต่อเนื่อง ที่ช่วง ที่จุด โทษทีที่จุดนะโอเคนะ ที่จุด x เท่ากับ3โอเคปะ ทีนี้ก็จากข้อ1และข้อ2ข้อ3ก็ทำให้สรุปได้ว่า เห็นไหมเราต้องการเช็คแค่3ตัวถูกปะ จากข้อ1ข้อ2ข้อ3มันเป็นจริงหมดเลย ก็เลยทำให้เราสรุปได้ โอเคไหม จาก1 2และ3ทำให้ สรุปได้ว่า f x เป็น ฟังก์ชัน ต่อเนื่อง บนช่วงปิด -3 ถึง 3ถูกปะ ก็คือเช็ค3อันคือเช็คช่วงเปิด -3 ถึง 3เช็คที่จุดที่ -3 แล้วก็เช็คที่จุด3โอเคไหม คือถ้าเข้าใจความหมายของลิมิตอ่ะก็ไม่ยากโอเคปะ ถ้าเช็คเนี่ยถ้าช่วงปิดทางตรงนี้ก็คือเช็คลิมิตขวาของตัวนี้ถ้าช่วงปิดทางนี้ก็คือเช็คลิมิตซ้ายของตัวนี้ โอเคปะ ซึ่ง เนี่ยเรื่องลิมิตก็มีแค่นี้แหละเดี๋ยวต่อไปจะขึ้นตัวอย่างโจทย์เลย โอเคก็ไปพักได้ครับ
ยกกำลังติดลบแสดงว่าเป็นเศษส่วนถูกปะ ลบหายไปแหละเหลือแต่เศษส่วนแทน
ขอพักแป๊บนะคะ